สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เจอกันดีครับผมกับช่างนุพารวย งวดนี้ได้หกล้าน สำหรับมื้อนี้นะครับสิได้เอาเรื่องราวความฝันนะครับโค้งสุดท้าย ของช่างนุนะครับเอามาฝากเป็นอย่างคือว่างวดนี้ได้หกล้าน กับเพราะว่านะครับช่างนุไปหานะครับงวดนี้ไปหาซื้อลอตเตอรี่นะครับเกี่ยวกับความฝัน ได้นะครับยางละใบก็คือหกล้านนะครับผมก่อนสีว่าโซ่ว่าเป็นตัวไหนนะครับกะสีเดฟ้าพาท่านผู้ชมทุกท่านไปฟังนะครับเรื่องราวความฝัน สำหรับมื้อนี้นะครับกะ นะครับช่างนุก็ได้เดินทางมานะครับมาทำบุญนะครับผมก็เลยได้โอกาสนะครับ มาถ่ายทำนะครับหรือว่าอัดคลิปอยู่ณสถานที่นี้นะครับเนาะเป็นวัดป่านะครับผมณสถานที่แห่งนี้ก็ถือว่าเป็นที่ ร่มรื่นนะครับสงบดีนะครับเนาะหลังจากช่างนุนะครับสิทำบุญแล้วนะครับก็เลยนะครับ ถ่ายทำนะครับเนาะอัดคลิปนะครับเรื่องราวความฝันหรือว่าโค้งสุดท้ายเอามาฝากท่านผู้ชมนะครับผมในงวดประจำวันที่ สิบหกธันวาคมนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม มื้อนี้นะครับก็ถือว่าช่วงเย็นๆนะครับเนาะช่วง เย็นๆก็ถือว่าช่วงบ่ายนะครับก็บ่ค่อยค่ำปานใดแต่บรรยากาศอยู่นี่นะครับมัน มันมืดเร็วนะครับเนาะอากาศหน้าหนาวนะครับอยู่นี่เงียบงบเงียบสงบดีนะครับเนาะ อ่ะสำหรับนะครับฝันนะครับเมื่อคืนนะครับเนาะก็เลยสิได้เอา มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านถือว่าเป็นโค้งสุดท้าย ก็ว่าได้นะครับเนาะกับสำหรับนะครับความฝันนะครับของช่างนุนะครับเนาะ เมื่อคืนนะครับเนาะฝันว่านะครับฝัน ฝันนะครับก็คืออยู่บ้านเจ้าของนี่แหละครับอยู่บ้านช่างนุนี่ละ ก็คือจังอาเฮ็ดนะครับเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังสักอย่างนี่แหละนะครับอยู่หน้าบ้าน ปรากฏว่านะครับปรากฏว่า มีงูนะครับ มีงูเห่านะครับ จักมาแต่ใสนะครับเลื่อยมานะครับเลื่อยมา ตัวประมาณซ้ำแขนนี่แหละครับงูเห่ามันมาหอดแล้วนะครับผมก็อยู่หน้าบ้านนี่แหละนะครับอยู่หน้าบ้านหรือว่าอยู่หน้าร้านตัดผมนะครับมันเข้ามามันก็ ชูหัวนะครับเนาะยกหัว ขึ้นมานะครับ บานนี้ปรากฏว่า มันกัดเลยนะครับมันกัดใส่นะครับช่วงขา กัดช่วงขานะครับบานนี้ ปรากฏว่า กะนะครับกะเจ็บนะครับเนาะเจ็บบานนี้ ก็เลยนะครับล้มลงเพราะว่ามันกัดนะครับกัดแล้วก็เจ็บขาแห้งนะครับก็เลยนั่งล้มลง อ่ะล้มลง บานนี้นะครับก็เลย งูตัวนั้น มันกัดแล้ว มันก็เลื่อยนะครับเลื่อย เลื่อยเลื่อยเขาในบ้านนะครับผม เลื่อยเลื่อยเขาในบ้านแล้วก็เสียไป บานนี้นะครับ ผมก็เลยนะครับฮ้องนะครับเนาะว่าสิให้คนซอยนะครับว่าว่างูกัดนะครับเนาะซอยแหน่ซอยแหน่งูกัดนั่นมันงูนะครับตัวส่ำแขนนี่มันเป็นงูเห่านะครับบอกเขาเอิ่นฮ้องนะครับบอกว่ามันเป็นงูเห่ามันเลื้อยเข้าไปในบ้านแล้วนะครับตัวส่ำแขนก็เลยฮ้องไปบาดนี้นะครับปรากฏนะปรากฏว่านะครับก็ได้มีนะครับผู้หนึ่งบาดนี้เพิ่นแล่นมานะครับเป็นผู้ชายนี่ละรุ่นนะครับรุ่นประมาณส่ำกันกับช่างนุนี่แหละนะครับเนาะในความฝันนั้นเพิ่นก็เลยแล่นมาเพิ่นก็มาฮอดแล้วเพิ่นก็ตื่นเต้นคือกันตกใจนะครับว่าเพราะว่างูมันมากัดบาดนี้ผมก็เจ็บขาแฮงนะมันกัดแล้วเจ็บขาแฮงก็เลยล้มลงนะครับบาดนี้อยู่ซื่อๆบาดแทนที่สิโทรหารถโรงพยาบาลแทนที่สิไปอ่าสิโทรหารถโรงพยาบาลหรือว่าสิไปซอยสิพาไปส่งโรงพยาบาลบ่แม่นจั่งซั้นผู้ชายผู้นั้นพอเพิ่นมาเบิ่งแล้วเพิ่นละจกเงินให้นะครับจกเงินให้นั่นก็คือนะครับเนาะตามที่ว่านับแล้วนั่นสองร้อยห้าสิบบาทเพิ่นจกเงินให้เพิ่นว่าเอาไปเอาไปเพิ่นว่าให้ไปให้เงินนี่ไปหาหมอเองเพิ่นว่าจั่งซี้ผู้ชายผู้นั้นผมก็เลยนะครับได้นับเบิ่งนะครับเพิ่นเพิ่นกำมาก็เลยได้พื้อเบิ่งนะครับใบแรกนั้นเป็นใบห้าสิบนะครับใบที่สองนั่นเป็นแบงค์ร้อยแล้วก็พื้อมาอีกก็เป็นใบร้อยนะครับก็เลยเป็นสองร้อยห้าสิบบาทนั่นละนะครับพอได้มาแล้วบาดนี้ผมก็เลยนะครับมันเจ็บแฮงนะครับในความฝันนั้นมันเจ็บขาแฮงจนว่านะครับเนาะได้ได้ตื่นนะครับได้ตกใจตื่นเพราะว่ามันมันเจ็บในความฝันนั้นตกใจถึงย้านงูนำนะครับว่ามันตัวตัวใหญ่ส่ำแขนนี่มันแผ่แม่เบี้ยออกมาจังซี่นะมันกระชกนะครับก็เลยนะครับตื่นนะครับนี่ละนะครับก็เลยเป็นเรื่องราวความฝันที่ว่าได้เอามาฝากกับท่านผู้ชมนะครับในงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมกับนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวความฝันนะครับโค้งสุดท้ายนะครับที่เราเอามาฝากในมื้อนี้นะครับเพราะว่ามื้ออื่นก็เป็นวันหวยออกแล้วหรือว่าหลายคนหลายท่านนะครับก็ได้โชคได้ลาภสิได้รับโชครับลาภแล้วนะครับผมสำหรับนะครับตัวเลขนะครับที่ว่าผมแปลให้นะครับเอามาฝากก็คือนะครับเนาะสิตีให้นะครับเนาะที่ว่าอ่างูนะครับเนาะงูหรือว่ามันกัดขาหรือว่าเป็นคนนะครับเนาะนะครับสำหรับนะครับอ่าผู้ชายนะครับเนาะตีนะคือเป็นเป็นเลขหนึ่งนะครับแล้วก็สำหรับงูนี่สิตีให้เป็นเลขแปดแล้วก็สำหรับมันกัดขานี่ขานี่ช่างนุนี่ตีให้ก็คือเป็นเป็นเลขห้านะครับผมอาจสิตีให้ก็คือสามตัวคือหนึ่งแปดห้านะครับผมแล้วก็สำหรับนะครับเนาะที่ว่าผู้ชายเพิ่นยื่นเงินมาให้นั่นก็คือสองห้าศูนย์นะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทหรือว่าสองห้าศูนย์แล้วก็สำหรับนะครับเลขทะเบียนบ้านนะครับผมเลขทะเบียนบ้าน ก็คือนะครับสามแปดเก้าทับหนึ่งนะครับเนาะก็สิได้เอานี่ละนะครับเอามาฝากนะครับเนาะบัดนี้นะครับเนาะสิได้ พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมมาสรุปตัวเลขแนวทางนะครับผมที่ว่าช่างนุนะครับเอามาฝากก็คือในงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับผมก็คือตัวเลขนะครับก็ หนึ่งแปดห้านะครับเนาะหนึ่งแปดห้าหรือว่าท่านผู้ชมนะครับสิตัดเลนนะครับสองตัวนะครับอาจจะเป็นนะครับหนึ่งแปด และหนึ่งห้านะครับผมแล้วก็สำหรับนะครับอีกหางหนึ่งก็คือ ที่ว่าเพิ่นเอาเงินมาให้นั่นละก็คือสองห้าศูนย์นะครับผมหรือว่าท่านผู้ชมสิตัดเลนอาจจะเป็น สอง สอง ห้า สอง ศูนย์หรือว่าห้าศูนย์นะครับผมแล้วก็สำหรับนะครับผมเลขทะเบียนบ้านนะครับก็คือสามแปดเก้าทับหนึ่งนะครับผมหรือว่าท่านผู้ชมนะครับสิตัดเลนสามตัวนะครับก็คือสามแปดเก้านะครับหรือว่าสามแปด สามเก้าหรือว่าแปดเก้านะครับผมหรือว่าผู้ใดสิเอา อ่าไปใส่ทับหนึ่ง ก็ได้นะครับเนาะหรือว่าอาจจะเป็นนะครับเนาะอ่า ถ้าว่าตัดเลนนะครับสองตัวนะครับอาจจะเป็นนะครับเนาะสามหนึ่ง แปดหนึ่งหรือว่าเก้าหนึ่งนะครับผมแล้วก็ระวังไว้ด้วยนะครับสามแปดเก้านี่ก็คือเลขเก้านะครับอาจมันกลับเป็นเลขหกก็ว่าได้นะครับผมกับปีนไปเนี่ยเป็นหยังนะครับเปิดมานะครับเป็นหยังสร้างนุว่างวดนี้ สิได้เงินหกล้านนะครับสร้างนุได้เงินหกล้านก็เพราะว่านะครับ ได้มาแล้วนะครับเนาะหลังจากคลิปก่อนนั่นที่ว่านะครับไปตามหาสามแปดเก้า แปดเก้าหรือว่าเก้าแปดนะครับบ่ได้มือนี้นะครับ ได้มาแล้วนะครับผมแต่บ่ได้สามตัวได้สองตัวนะครับเนาะก็คือ เก้าแปดแต่ถ้าว่าสามตัวนั่นกะที่ว่าคลิปของอากรนั่นเพิ่นให้มาหนึ่งเก้าแปดก็ที่ว่าได้มาแล้วก็มาตรงกันก็คือว่าเลขทะเบียนบ้านนะครับเนาะที่ว่าช่างนุนะครับเนาะ ที่ว่าช่างนุนะครับผม หามานะครับมือมามือนี้ได้มาแล้วนะครับผมได้มาสองใบนะครับแต่เป็นเป็นยางละใบนะครับเนาะ หนึ่งแปดเก้าหรือว่าหนึ่งเก้าแปดนะครับผมได้มาสามตัวนี่ครับงวดนี้นะครับเนาะ ได้โชคได้ลาภนะครับเนาะเป็นอย่างคือว่าได้หกล้านก็เพราะว่าได้มายางละใบนะครับเนาะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเนาะงวดนี้เพื่อนนี่ละพรุ่งนี้รวยนะครับเนาะงวด สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเนาะถามว่ามานะครับเนาะถามว่าเลขหกตัวเนาะที่ว่าได้มาก็คือ เก้าสองหก หนึ่งเก้าแปด นะครับผมหรือว่าอีกใบหนึ่งนั่นแปดหกเจ็ดและ หนึ่งแปดเก้าเป็นตัวกลับกันนะครับเนาะแปดเก้าหรือว่าเก้าแปดนะครับสามตัวนะครับได้มายางละใบนะครับเนาะเพราะว่าบ่มีเลยนะครับเนาะนี่กำลังหาได้นะครับผมก่อนวันหวยออกนะครับกระถามนะครับคนขายลอตเตอรี่เพิ่นว่าเลขตัวนี้มันดังมาตั้งแต่ต้นๆนะครับเนาะหรือว่าเลขทะเบียนบ้านของช่างนุนี่เพิ่นว่า มาดังมาตั้งแต่ต้นๆตั้งแต่นะครับเนาะตั้งแต่ สามแปดเก้านั่นตรงกันกับเลขดังนะครับหลายหม่องหลายบอลหลายท่านนะครับเนาะเพิ่นก็ให้มานะครับผม กะนะครับสำหรับงวดนี้นะครับก็ได้ฝันนะครับเกี่ยวกับอยู่บ้าน กะบ่แน่นะครับเนาะอาจงวดนี้อาจสิมาบ้านเลขที่บ้าน ก็ได้นะครับหรือว่าเลขตัวที่ช่างนุแปลเอามาฝากท่านผู้ชม หรือว่าผู้ใดนะครับเนาะ ฝันทำนองนี้หรือว่าตีตัวเลขนะครับเป็นตัวใดก็สามารถตีนะครับเนาะซอยช่างนุได้น้ำแน่กันแล้วกันนะครับเนาะที่ว่าช่างนุให้ไปนะครับก็คือหนึ่งแปดห้านะครับเนาะที่ว่าตีนะครับตีคน หรือว่าตีงูนะครับแล้วก็สำหรับขานี่นะครับตีเป็นเลขห้าหรือว่าท่านผู้ชมท่านใดที่ว่าได้รับชมคลิปนี้แล้วอาจสิตีเป็นตัวใดเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์นะครับบอกช่างนุได้นะครับเนาะเพื่อสิเอามาตีเป็นเพิ่มเติมหรือว่าสิมาเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ในพรุ่งนี้นะครับเนาะเป็นวันหวยออกนะครับเนาะถือว่าเอามาฝากนะครับเป็นโค้งสุดท้ายกะว่าได้และกะช่างนุกะว่าได้ฝันนะครับเนาะฝัน นะครับเกี่ยวกับบ้านเจ้าของนำเพราะว่างูนั่นมันมากัดอยู่นะครับหน้าบ้าน ก็เลยนะครับเนาะกะว่ามักนะครับงวดนี้แปดเก้าหรือว่าเก้าแปดนี่ก็มักหรือว่าสามแปดเก้าหรือว่าท่านผู้ชมนะครับสิตัดเลนนะครับอาจจะเป็นนะครับเนาะสองตัวนะสามแปด สามเก้านะครับผมหรือว่าหนึ่งเก้านี่ก็งามนะครับเพราะว่าบ้านช่างนู่นเนี่ยทับหนึ่งนะครับหรือว่าผู้ใดสิเอาไปจับใส่ตัวใดก็ได้สำหรับเลขหนึ่งข้างหลังเป็นเป็นเลขที่ทับนะครับเนาะแต่สำหรับผู้ใดงบหน่อย ก็สามารถนะครับเนาะเอาสามแปดเก้าไปก็ได้หรือว่าตัวเลขแนวทางที่ว่า อ่าที่ว่าฝันก็ได้ที่ว่าช่างนุแปลมาให้หรือว่า เอฟ ซี นะครับเนาะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็สามารถแปลซอยนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับนอกกะนะครับช่วงเย็นๆนะครับเนาะกับบรรยากาศนะครับอยู่นี่เป็นวัดป่านะครับเงียบสงบดี นะครับผมมื้อนี้นะครับสำหรับด้านนี้นะครับเนาะด้านหน้านี่ก็นะครับบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพิ่นก็เป็น เป็นน้ำเป็นหนองนะครับนี่เป็นน้ำเป็นหนองนะครับบรรยากาศตัวนี้ก็เป็นนะครับเป็น อ่าศาลานะครับที่ว่าคนที่ว่าเพิ่นมาปฏิบัติธรรมเพิ่นก็ได้มานั่งนะครับเจริญ อ่าสมาธิหรือว่านั่งปฏิบัติธรรม ก็อยู่บางนี้นะครับเนาะนะครับเป็นซุ้มเป็นหยังไปฟังทั้งพุ่นก็มีนะครับเนาะบ่ได้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง นะครับเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันพระนะครับเนาะช่างนุก็เลยนะครับได้เดินทางมาทำบุญนะครับเนาะเพราะว่าสิอ่าขอโชคขอลาภนะครับมาเสริมดวงเสริมบุญนะครับเนาะเสริม อ่าดวงนะครับเนาะเพื่อว่ามื้ออื่นรับทรัพย์นะครับเนาะก็ ช่างนุก็อธิษฐานนะครับเนาะให้ เอฟ ซี ทุกคนหรือว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผู้ใดเพิ่นได้เข้ามารับชมนะครับเนาะให้ซื้อเลขหรือว่าในช่องนะครับได้ไปตัวใดก็ขอให้ออกตัวนั้นให้ได้โชคได้ลาภนะครับเนาะเบิดหนี้เบิดสินนะครับยุคคู่มือนี่ก็ยุคอ่า ข้าวยากหมากแพงนะครับเนาะช่วงนี้ก็ หวังพึ่งนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพึ่งดวงก็ว่าได้นะครับเนาะโชคลาภหรือว่าลาภลอยนะครับผมผู้ใดหลายคนหลายท่านเพิ่นก็ อยู่ได้นะครับเนาะพอได้อยากได้กินน้ำนะครับเนาะเพราะว่ายุคมือนี้นะครับเนาะก็ตามที่ฮู้กันอยู่นะครับเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะก็สิได้อำลาพาจากท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและกดกระดิ่ง แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนุพารวยนะครับเนาะได้ไปติดตามเรื่องราวความฝัน หรือว่าไปอาตามนะครับตัวเลขแนวทางของผู้ใดนะครับช่างนุก็ได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมสำหรับมื้อนี้นะครับ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ผมเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ